ครับก็สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน คลิปนี้ก็มีสูตรมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้คิดคำนวณกันเหมือนเดิม และเราจะมาวิเคราะห์ฟันธงตัวเลข 3 ตัวและ 2 ตัวไปด้วยกัน มาดูว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์งวดหน้า มีตัวไหนบ้าง สูตรตัวนี้ นำมาให้เพื่อนๆได้ฝึกคิดคำนวณกัน เป็นสูตรหลักสิบ เป็นสูตรนาทีทอง ตัวเดียวเท่านั้น คิดได้ 4 ออก 4 3 คิดได้ 6 ออก 8 6 3 คิดได้ 0 ออก 2 0 9 งวดที่ผ่านมาคิดได้ 7 ออกไปที่ 779 นั่นเอง ตัวเดียว เดี๋ยวเราจะมาดูว่าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ คิดได้เลขตัวไหนบ้าง จะทำวิธีคิดให้ดู นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้เพราะเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานั่นเอง สูตรที่จะนำมาแบ่งปันมีทั้งหมดอยู่ 3 สูตร ในแต่ละสูตรคิดได้ตัวเดียวเหมือนกัน เราจะมาดูสูตรที่ 1 ก่อน นำข้อมูลที่ออกมาคือรางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 ห้ามสลับกันเลขท้ายเช่นกัน สูตรที่ 1 ให้วงไปที่หลักหมื่น วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่ 1 10 ครั้งที่ 2 เลขหน้าและอีกตัวหนึ่งจะเป็นหลักร้อยครั้งที่ 1 ของเลขท้ายนั่นเองนี่คือสูตรที่ 1 ไปดูสูตรที่ 2 บ้าง วงไปที่หลักแสนรางวัลที่ 1 หลักหมื่นรางวัลที่ 1 และหลักสิบครั้งที่ 2 เลขหน้าตรงนี้ 3 ครั้ง นะครับ 3 ครั้งนะครับ ดูดีๆนะครับตรงนี้ 3 ครั้งหรือว่าคูณ 3 นั่นเอง สูตรสุดท้ายสูตรที่ 3 นะครับวงไปหลักพัน วงไปหลักสิบ และหลักสิบครั้งที่ 1 ตรงนี้ 2 ครั้ง นะครับดูผมเขียนให้ดีนะครับ 2 ครั้ง เรามาบวกเลขกันบวกให้ถูกนะครับ 0 1 9 4 0 บวก 1 บวก 9 บวก 4 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 9 ได้ 10 คือ 0 ไม่มีตัวทด 0 บวก 4 ก็ได้ 4 นี่คือสูตรที่ 1 สูตรที่ 2 8 บวก 0 ได้ 8 9 3 ครั้ง ได้ทั้งหมด 27 27 คือ 7 นะครับให้เอาเฉพาะตัวข้างหลังคือ 7 ตัวเดียวเท่านั้น 7 บวก 8 นะครับผมจะตั้งทั้งหมดให้เลยนะครับ 8 0 9 3 ครั้งนะครับ 9 3 ครั้งแบบนี้0บวก8ได้8 8บวก9 17 7บวก9 16 6บวก9 15ก็คือ5ไม่มีตัวทด นะครับอาจจะยากหน่อยแต่ถูกจริงครับลองไปทำดูนะครับ7บวก7และบวก6 2 ครั้ง7บวก7 14 4บวก6ได้10คือ0 0บวก6ได้6แบบนี้ ขั้นตอนต่อไปดูดีๆนะครับ นี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกได้นี่คือผลลัพธ์ที่เราบวกได้ และบวกได้ จาก4ให้ลบไป1แต้ม จาก5ให้ลบไป1แต้ม จาก6ให้ลบไป1แต้มนี่คือผลลัพธ์ นะครับ ทั้ง3สูตรนะครับบวกได้เท่าไหร่ให้ลบ1แต้มลบ1แต้มลบ1แต้ม ลองไปทำดูนะครับชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับ ลองพิจารณาดู3 4 5ตัวไหนจะออกวันที่1 กุมภาพันธ์68นั่นเอง หลัก10นะครับ หลัก10ลองไปคิดคำนวณดูนะครับนี่คือสูตรนำมาฝากในคลิปนี้นะครับ ต่อไปไปดูสูตร3ตัวเลยไปดูการจับคู่ ว่าสูตรนี้ ที่คิดได้7 7 9จับคู่กันยังไง นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดู ฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูสัก2งวดแล้วก็จะทำงวดหน้าให้ด้วยว่าได้เลขตัวไหนบ้าง นะครับลองฝึกคิดไปด้วยกัน นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูจากวันที่ 16 ธันวาคม ปี 2567 คือปีที่แล้วนั่นเอง ตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณมีทั้งหมด 6 จุดคือรางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้าครั้งที่ 1 ที่ 2 อันนี้ห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน 1 2 เรียงให้ถูกต้อง สูตรของเราใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคนง่ายๆ เราไปดูที่หลักร้อยก่อน ให้ทุกคนวงไปที่หลักหมื่นทุกครั้ง และหลักสิบ2ตัวล่าง และอีกจุดหนึ่งเลขหน้าครั้งที่ 1 หลักหน่วยตรงนี้ จำจุดไว้ให้ดีเราต้องใช้ทุกงวดจุดนี้หลักร้อย หลักสิบวงไปหลักหน่วย2ตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่ 1 เลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่ 1 เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลักสิบหลักหน่วย2ตัวล่าง นี่คือจุดและตำแหน่งที่เราใช้ในการคำนวณในแต่ละหลักทุกงวด หลักละ3จุดเท่านั้น นำตัวเลขมาบวกกันได้เลย 9 2 0 9 บวก 2 แล้วก็บวก 0 9บวก2บวก0ได้11ก็คือ1ผลลัพธ์ที่ได้เพิ่มเป็น2เป็น3เป็น4แล้วก็เป็น5เลข5ตัวนี้ฟันธงไปที่หลักร้อยในงวดถัดไป1 2 8 1บวก2บวก8ตรงนี้ดูดีๆนะครับ3จุดนี้รวมแต้มกันแล้วให้ทุกคน บวก7ทุกครั้ง ทุกงวดต้องบวกเลข7 1บวก2ได้3 3บวก8ได้11คือ1 1บวก7จะได้เท่ากับ8นั่นเอง เราก็นำเลข8ตัวนี้มายืดแต้ม8 9แล้วก็0นั่นเอง เพิ่มแต้มครั้งละ1แต้ม ฟันธงไปที่หลัก10ในงวดถัดไป3 2 1 3บวก2แล้วก็บวก1ได้เท่ากับ6 6 7 8 9 0นี่คือผลลัพธ์หลักหน่วยนั่นเอง ทีนี้สูตรของเราหลักร้อย เราจะเลือกมาแค่ตัวเดียว หลักหน่วยก็เช่นกันเลือกแค่ตัวเดียวภายใน5ตัวนี้ มาวางข้างหน้าและวางข้างหลังหลัก10ที่เราเลือกไว้ ตำแหน่งตัวตัด ไปที่หลักร้อยก่อน ใช้หลัก10หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2นั่นเอง3บวก9ส่วนฝั่งหลักหน่วยให้วงไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วยครั้งที่2 2จุดนี้3บวก9และจะมีอีกตัวหนึ่ง หลักร้อยจะมีอีกตัวหนึ่งคือ0ส่วนหลักหน่วยจะมีอีกตัวหนึ่งคือเลข7เรารวมแต้มกัน3บวก9บวก0ได้12 2คู่กับ7หรือให้ทุกคนเพิ่มไป5แต้มก็ได้3บวก9 12 2บวก7ได้9 9คู่กับ4หรือให้ทุกคนบวก5แต้มก็ได้ มีค่าเท่ากันเป็นคู่มิตรกัน ฟันธงตัวเลขเราเลือกตัวที่ซ้ำกันข้างบนกับข้างล่าง จะมีแค่ตัวเดียว หลักร้อย จะมีแค่ตัวเดียว หลักสิบ ไม่ใช่ครับหลักหน่วยครับ เราก็นำเลข9ไปใส่หลักหน่วยแบบนี้ แบบนี้และก็แบบนี้ ไปซื้อหวยรัฐบาลเลข2ตัว89 99และ09นั่นเอง ถ้าอยากจะถูก3ตัวเราก็เอาหลักร้อยตัวเดียวไปวางข้างหน้า วางข้างหน้า ก็ไปเลือก หวยรัฐบาลได้ เราคิดจาก16ธันวาออกวันที่2มกราออก209 เห็นไหมครับเลข5ตัวนี้จะมีตัวเดียว ที่ออกได้ เลข5ตัวนี้จะมีตัวเดียวที่ออกได้ และ หลัก10ที่เราฟันธงก็จะมีตัวหนึ่งที่ออกได้คือตัวนี้ นี่คือชุดที่ถูก เราสามารถไปลุ้นรางวัลที่1ได้3ตัวข้างหน้านั่นเอง งวดถัดไปเราจะคำนวณอีก เราไปจดข้อมูลจากวันที่2มกราคมคืองวดแรกของปี สูตรนี้ถูกข้ามปีนะครับ เราวงไปที่เดิมคือหลักหมื่น หลัก10 2ตัวล่าง หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า หลัก10วงไปที่เดิมคือหลักหน่วย2ตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้าและครั้งที่1เลขท้ายหลักร้อยเช่นกัน หลักหน่วยวงไปที่เดิมคือหลักหน่วยรางวัลที่1 10หน่วย2ตัวล่าง เราก็นำตัวเลขที่เราวงเอาไว้มารวมแต้มกัน3 5 6 3บวก5และบวก6ได้เท่ากับ14คือ4นั่นเอง4เป็น5เป็น6เป็น7และก็เป็น8นี่คือเลขหลักร้อยในงวดถัดไป หลัก10 4 1 3 1 4 3นั่นเอง1บวก4และบวก3แล้วอย่าลืมนะครับให้บวก7ทุกครั้ง ทุกครั้ง3จุดนี้ แล้วก็มาบวก7ทุกครั้ง1บวก4ได้5 5บวก3ได้8 8บวก7ได้15ก็คือ5นั่นเอง เราก็นำเลข5มาตั้ง6แล้วก็7เพิ่มไปครั้งละ1แต้ม ฟันธงไปที่หลัก10ในงวดถัดไป9 5 1 9บวก5บวก1ได้เท่ากับ15คือ5 6 7 8และก็9ฟันธงไปที่หลักหน่วย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราจะเลือกหลักละ1ตัวหลักร้อยกับหลักหน่วยตัวนี้ ตำแหน่งที่เราจะเป็นตัวตัดหลักร้อยก็วงไปที่หลัก10หลักหน่วยครั้งที่2ของเลขท้ายนั่นเอง9บวก7ฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลักร้อยกับหลักหน่วย ครั้งที่2เลขท้าย2บวก7และจะมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามางวดนี้เป็นเลข1หลักหน่วยเป็นเลข10คือ0แบบนี้ รวมแต้มกัน9 7 1บวกกันทั้งหมดได้เท่ากับ17คือ7คู่ของ7จะเป็นเลข2หรือให้บวก5เข้าไป แบบนี้2 7 0บวกกันได้9คู่ของ9จะเป็นเลข4หรือบวก5เข้าไปนั่นเอง แบบนี้ เราไปฟันธงตัวเลขหลักร้อยตัวที่ซ้ำกันจะมีตัวเดียวคือเลข7ไปที่หลักร้อย ซ้ำตัวเดียวคือเลข9ไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราจะไปเลือกลอตเตอรี่เลือก59 69และ79นั่นเองเพราะหลักหน่วยเป็นเลข9ตัวเดียว3ชุดนี้ไปเลือกลอตเตอรี่ อยากจะลุ้น3ตัวเราก็เอา7ตัวนี้ไปเพิ่มข้างหน้า แบบนี้ ก็จะได้เลข3ชุด เราคิดจาก2มกราออกวันที่17งวดที่ผ่านมาออก779เป็นเลขเบิ้ลหน้า เราก็มีเลขเบิ้ลอยู่ตัวหนึ่ง ก็คือชุดนี้ นั่นเอง ที่ถูกได้ นะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรตัวนี้ใครบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน นะครับติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ตามเบอร์นี้ 0658829300 นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line ของทางช่องเรา นะครับ และเป็นเบอร์โทรด้วย ใครสะดวกโทรก็โทรได้เช่นกัน เราให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับสูตรที่ส่งไปให้จะบอกวิธีคิดทุกจุดทุกตำแหน่ง เพราะว่ามีจุดหนึ่ง ที่เรายังไม่บอกก็คืออีกตัวหนึ่งตัวนี้สำคัญมาก ตัวนี้ก็เช่นกัน จะบอกไปด้วยในสูตรที่ส่งไปให้ คิดง่ายบวกเลขเป็นทำได้ทุกคน สนใจก็ทักสอบถามเพิ่มเติมได้ เราไปดูอนาคตอนาคตก็คือวันข้างหน้า วันที่1กุมภาพันธ์เรามาดูว่าในแต่ละหลักมีเลขตัวไหนบ้าง เราคิดจาก17มกราคม หลักร้อยวงไปที่เดิมคือหลักหมื่น หลัก10 2ตัวล่างหลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า หลัก10วงไปที่หลักหน่วย2ตัวล่าง หลักร้อยที่1เลขหน้าหลักร้อยที่1เลขท้าย หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงหลักหน่วยรางวัลที่1หลัก10หลักหน่วย2ตัวล่าง นำตำแหน่งที่เราวงกลมมาบวกกัน0บวก2บวก1เท่ากับ3นั่นเอง3เป็น4 5 6และก็7นี่คือผลลัพธ์ในงวด วันที่1กุมภาพันธ์ในตำแหน่งหลักร้อยนั่นเอง3 9 4 3บวก9บวก4แล้วอย่าลืมนะครับต้องบวก7ทุกครั้ง 3 9 12 2 4เป็น6 6บวก7ได้13ก็คือ3สรุปแล้ววันที่1กุมภาพันธ์หลัก10เราฟันธงเลข3เลข4เลข5นั่นเอง เวลาไปเลือกลอตเตอรี่นะครับหลัก10ต้องเป็น3 4 5นะครับเราถึงจะมีโอกาสถูกได้ เพราะสูตรนี้ยังถูกต่อเนื่องอยู่ ใครดูในงวดที่ผ่านมานะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย คงจะพอจำได้กัน9 2 3 9บวก2 11 1 1บวก3ได้4 4เป็น5 6 7แล้วก็8นี่คือหลักหน่วย นะครับทีนี้ถ้าเราจะไปเลือกแค่ตัวเดียวออกมา ตำแหน่งตัวตัดเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับ7บวก7ฝั่งหลักหน่วยปากกาสีน้ำเงินนะครับหลักร้อยหลักหน่วย4บวก7อีกตัวหนึ่ง ไปดูที่สูตรที่ส่งไปให้สำหรับใครที่ติดต่อรับสูตรไปนะครับจะมีบอกว่าตัวไหนมาวาง บวกได้เท่าไหร่ ให้บวกไป5แต้ม จะมีตัวเดียวนะครับ ที่ซ้ำกัน ฝั่งนี้ก็เช่นกันหลักหน่วย บวกได้ตัวเดียวตัวไหนก็ได้แล้วเพิ่มไป5แต้ม จะมีตัวเดียวที่ซ้ำกัน5ตัวนี้จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น5ตัวนี้ก็เช่นกัน มาวางข้างหลัง มาวางข้างหน้า เคล็ดลับตรงนี้ลับเฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราถึงจะส่งสูตรไปให้ ห้ามนำไปชักชวนผู้อื่นเล่น นะครับเราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพิจารณาได้ ด้วยตัวเอง นะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าหลักร้อยตัวไหนจะออกหลักสิบตัวไหนจะออกและหลักหน่วยตัวไหนจะออก นะครับอยากจะรู้ว่าเลข หลักร้อยตัวเดียวคือตัวไหนหลักหน่วยตัวเดียวคือตัวไหนนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ 0658829300 นะครับเป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วย นี่เป็นสูตร3ตัวนะครับทีนี้ไปดูสูตร2ตัวบ้าง สูตร2ตัวก็คิดคล้ายๆกันใครบวกเลขเป็นก็ทำได้ทุกคน นะครับ สูตร2ตัวนะครับ ผมจะทำให้ดูจาก16ธันวาปี67เหมือนกัน นะครับ ให้ทุกคนวงไปที่ หลักแสน หลักพัน ร้อยที่1เลขท้ายและก็หน่วยนั่นเอง งวดที่ผ่านมาใครรับชมคลิปคงจะพอจำได้ สูตรนี้ทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ส่วนหลักหน่วยให้วงไปที่หลัก10 2ตัวล่าง หลักร้อยครั้งที่1เลขหน้าและหลักร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง นะครับเราก็นำมาบวกกัน4จุดนี้ 0 7 8 1 0 บวก 7 บวก 8 และก็บวก 1 0 บวก 7 ได้ 7 7 บวก 8 15 5 บวก 1 ได้เท่ากับเลข 6 พอได้ 6 แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ เพิ่ม 3 แต้ม 6 เพิ่ม 3 จะได้ 9 9 เพิ่ม 3 ได้ 12 2 เพิ่ม 3 ได้ 5 เพิ่มแบบนี้ นะครับ พอได้ 6 ให้เพิ่มไป 3 แต้มเพิ่ม 3 เพิ่ม 3 ตัวที่เราเลือกคือ 9 2 5 ฟันธงไปที่หลัก 10เราไปดูหลักหน่วยบ้าง 2 2 3 2 บวก 2 และก็บวก 3 ได้เท่ากับเลข 7 7 เป็น 8 9 0 และก็ 1 นั่นเอง ทีนี้เลข 5 ตัวนี้เราจะเลือกตัวเดียวเท่านั้นไปวางข้างหลังหลัก 10 2 จุดนี้หลักร้อยหลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 1 8 บวก 8 และมีอีกตัวหนึ่งงวดนี้เป็นเลข 5 รวมแต้มกันนะครับ 8 8 16 6 บวก 5 11 คือ 1 คู่มิตรเลข 1 จะเป็นเลข 6 หรือให้บวก 5 เข้าไปนั่นเอง ทีนี้เลขจาก 5 ตัวเราเลือกมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือตัวที่ซ้ำกันคือเลข 1 ฟันธงไปที่หลักหน่วยนั่นเอง เราจะไปเลือกสลากกินแบ่งเราก็เลือก 91 21 51 16 ธันวาคำนวณออกวันที่ 2 มกราคม เลขที่ออกคือ 51 นั่นเอง เห็นไหมครับ เราเลือกถูกต้อง งวดถัดไปเราจะคำนวณอีกเราคิดจาก 2 มกรา ไปออก 17 มกรา วงไปที่เดิมหลักแสน หลักพัน ร้อยหนึ่งหน่วยหนึ่ง ของเลขท้ายนั่นเอง ส่วนฝั่งหลักหน่วยก็วงไปที่หลัก10 2ตัวล่างหลักร้อยครั้งที่ 1 และหลักร้อยครั้งที่ 2 เลขท้ายนั่นเอง บวกเลขให้ถูกนะครับ 7 0 3 6 7 บวก 0 บวก 3 แล้วก็บวก 6 จะได้เท่ากับ 16 นั่นเองก็คือเลข 6 เราก็นำเลข 6 ตัวนี้เพิ่มไป 3 แต้ม ได้ 9 เพิ่ม 3 ได้ 2 เพิ่ม 3 ได้ 5 แบบนี้ นะครับฟันธงไปที่หลัก 10 หลักหน่วย 5 4 2 บวกกัน 5 บวก 4 แล้วก็บวก 2 เท่ากับ 11 คือ 1 2 3 4 และก็ 5 แบบนี้ เราจะเลือกตัวไหนดีมาวางข้างหลังแค่ตัวเดียว เราก็วงไปที่เดิมหลักร้อย กับหลัก 10 ครั้งที่ 1 เลขท้ายนะครับ 3 บวก 7 ส่วนอีกตัวหนึ่งงวดนี้จะเป็นเลข 3 นั่นเอง 3 7 3 ได้ 13 3 คู่กับ 8 เป็นคู่มิตรกันหรือให้ทุกคนบวกไป 5 แต้มนั่นเอง เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมาไม่จำเป็นต้องเลือกทั้ง 5 ตัว คือเลข 3 นั่นเอง ไปเลือกสลากกินแบ่งที่เลข 3 9 3 2 3 และ 5 3 นั่นเอง 3 ชุดแบบนี้ 2 มกราออกวันที่ 17 มกราคมงวดที่ผ่านมานั่นเอง ใครได้สูตรไปนะครับหรือใครที่รับชมคลิปคงพอจำได้ มี 2 3 นะครับ ตัวที่ถูกคือตัวนี้ นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมานะครับทำเป็นตัวอย่างให้ดูให้ทุกคนได้ทำเป็น นะครับชอบคิดชอบคำนวณนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับ นี่คือความจริงที่เราสามารถพิสูจน์เองได้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ 065-882-9300 นั่นเอง เรายินดีให้คำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับสนใจอยากได้สูตรนะครับสูตร3ตัวและ2ตัวนะครับ บวกเลขเป็นทำได้ทุกคนก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทักทางไลน์ก็ได้หรือจะโทรมาก็ได้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับทีนี้ เราจะมาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่1กุมภาพันธ์เราคิดได้เลขตัวไหนบ้างเราคำนวณจากวันที่17มกรานั่นเอง หลักแสน หลักพัน หลักร้อยหลักหน่วยครั้งที่1เลขท้ายนั่นเอง12ตัวล่าง ร้อยครั้งที่1เลขหน้าและร้อยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง8 7 4 8เรานำ8นำ7นำ4และก็นำ8มาบวกกัน บวกให้ถูกนะครับ8บวก7ได้15เราเอา5 5บวก4ได้9เราเอา9 9บวก8ได้17ก็คือ7พอได้7แล้ว เพิ่ม3แต้มได้10คือ0เพิ่ม3ได้3เพิ่ม3ได้6ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลหลัก10ให้ติดไว้นะครับ0 3 6นั่นเอง หลักหน่วย2 9 4 2บวก9แล้วก็บวก4ได้15 6 7 8และก็9ถ้าเราเอาเลขทั้งหมด5ตัวนี้มาจับคู่กับ3ตัวนี้ จะได้15คู่ ถ้าใครสามารถที่จะ ไปเสี่ยงสลากได้ลองไปจับคู่ดู15คู่ แต่จะมีแค่3คู่เท่านั้นเราเลือกหลักหน่วยแค่ตัวเดียวมาวางข้างหลัง เราก็วงตรงนี้4บวก4และมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นเคล็ดลับสำคัญ มีวิธีคิดมีวิธีบวกนั่นเอง ใครที่ได้สูตรไปก็จะรู้ว่าตัวไหนมาวาง บวกได้เท่าไหร่ก็เพิ่มไป5แต้ม จะมีแค่ตัวเดียวภายใน5ตัวนี้ ที่ซ้ำกัน เรานำมาวางข้างหลังตัวนี้ นี่คือเลขสรุปงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นั่นเอง เป็นสูตร 2 ตัวล่าง สูตรที่ส่งไปให้สมาชิกทุกคนได้คิดได้คำนวณด้วยตนเอง จะมีบอกทุกจุดรวมถึงจุดนี้ด้วย เรามาลุ้นกันว่าตัวไหนจะออกหลัก10 2ตัวล่าง หลักหน่วย 2 ตัวล่าง เรามาลุ้นกันว่าหลักร้อยตัวไหนจะออก หลัก10ตัวไหนจะออก 3 4 5 และหลักหน่วยตัวไหนจะออก แต่ถ้าอยากรู้ว่าฟันธงตัวไหนหลักร้อยกับหลักหน่วย เราต้องรู้จุดนี้ สูตรที่ส่งไปให้มีคำอธิบายชัดเจนทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามา 0658829300 นั่นเอง เบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line และเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับ สูตรที่ผมส่งไปให้เป็นเพียงแนวทางการคำนวณล่วงหน้า จากสถิติที่ผ่านมานะครับ เราไม่ได้รู้ว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออก และผมไม่ได้มาแนะนำหรือชักชวนให้ทุกคนไปเล่นนะครับ แต่ถ้าใครชอบซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอยู่แล้ว ก็สามารถนำไปพิจารณาได้ แต่ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ สูตรการคำนวณก็จะประมาณนี้นะครับ ชอบการคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามหรือว่ากดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องเรานะครับ ก็ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ มีโชค มีลาภ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้เงิน ให้ได้ทองนะครับ และสำคัญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ